สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ chocgo World Timeline กันที่นี่เป็นประจำนะครับที่สังคม chocgo.com ของเราแห่งนี้นะครับวันนี้ก็วันพฤหัสแล้วเหลือเพียงแค่พรุ่งนี้วันเดียวนะครับและเราก็จะได้หยุดพักผ่อนกันในวันสุดสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีข่าวที่จะมาประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับก็คือจะมาเตือนภัยว่าในปัจจุบันนี้การค้าขายกันทางออนไลน์ในที่นี้นะครับก็ได้มีคนจำนวนหนึ่งที่เป็นมิจฉาชีพก็อาศัยช่วงจังหวะแบบนี้นะครับในการที่จะหลอกลวงผู้บริโภคจำนวนมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีของการที่ว่า มาติดต่อหาเหยื่อกำลังที่ต้องการสินค้าแบบนั้นพูดหว่านล้อมต่างๆนานาส่งสินค้าปลอมหรือว่าพอหลังจากส่งสินค้าพอปลอมไปให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยรีบปิดช่องทางสื่อสารหนีไปเลยดังนั้นเนี่ยก็ฝากเตือนภัยในเรื่องนี้กับทุกๆคนเอาไว้ด้วยนะครับเหลือเพียงแค่วันพรุ่งนี้วันเดียวและเราก็จะหยุดพักผ่อนกันแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีโพสต์ดีๆนะครับที่จะมาให้กำลังใจทุกๆคนเช่นเคยครับ บางอย่างแค่คิดก็มีความสุขบางอย่างคิดแล้วสนุกก็คิดกันไป บางอย่างคิดแล้วทุกข์จะคิดทำไมทุกอย่างไม่ได้ขึ้นกับใครอยู่ที่ใจเราเองนะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขกันวันนี้เราจะมีโพสต์อะไรที่น่าสนใจนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับโพสต์แรกในวันนี้นะครับน่าสนใจมากใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบในการถ่ายรูปอาจจะเคยสงสัยว่าในแต่ละปีเนี่ยเขามีการประกวดการถ่ายรูปนะครับคุณรู้ไหมครับว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยรูปภาพที่ชนะเลิศนะครับได้รับเงินรางวัลถึง 500,000 บาทนะครับเป็นรูปอะไรถ้าสนใจนะครับพิมพ์ search คำนี้เลยครับรูปชนะเลิศในการประกวดภาพถ่ายนะครับโดยที่ว่าคนที่ชนะเลิศในการประกวดภาพถ่ายในปีที่แล้วนะครับได้แก่นายจอห์นสแตนเมเยอร์นะครับซึ่งเป็นช่างถ่ายภาพแล้วก็ ภาพของเขาเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับจากองค์กร World Press Photo นะครับ ถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่าภาพนี้เป็นอย่างไรนะครับพิมพ์ search คำนี้แล้วก็เข้าไปดูความงดงามกันนะครับโพสต์ดีๆโดยคุณการยากันดาครับ สำหรับโพสต์ต่อไปนั้นนะครับทุกๆคนนะครับที่ขับรถยนต์ยานพาหนะส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็น รถยนต์หรือว่าจะเป็นรถกระบะหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับอาจจะเคยสงสัยว่ายางที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะมีอายุบอกไว้ไหมแต่ในที่นี้เนี่ยนะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้เข้าไปติดตามที่โพสต์นี้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีวิธีในการดูยางนะครับว่ายางที่เราซื้อมาเนี่ยเราถูกย้อมแมวเราถูกคนขายเนี่ยหลอกเอายางที่ใกล้จะหมดอายุมาขายเราหรือเปล่าถ้าอยากที่จะรู้ข้อมูลว่าวิธีในการดูยางนะครับว่าดูอย่างไรนะครับพิมพ์ search คำนี้เลยครับโดนหลอกขายยางรถหมดอายุเข้าไปในนี้นะครับก็จะมีวิธีในการที่เราจะไปดูกันว่าเราจะมีตัวเลขอยู่ตรงไหนวิธีการดูตัวเลขแต่ละตัวเลขนั้นแปลว่าอะไรนะครับเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่โพสต์นี้โพสต์โดยคุณดีหน่องครับ โพสต์ต่อไปนั้นน่าสนใจมากเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่หากว่าชื่นชอบประเทศญี่ปุ่นคงจะรู้จักกันนะครับว่าดอกไม้ประจำชาตินั่นคือดอกซากุระแต่คุณรู้ไหมครับว่าทำไมดอกซากุระเนี่ยถึงมีความหมายกับคนญี่ปุ่น จริงๆแล้วเนี่ยมีรายละเอียดประวัติความเป็นมาที่ค่อนข้างที่น่าสนใจเลยนะครับ อาจจะฟังดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ถ้าสนใจนะครับพิมพ์ search คำนี้เลยครับซากุระจริงๆแล้วเนี่ยในดอกซากุระตรงนั้นเนี่ยก็คือว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการแบ่งแยกกันเอาไว้คือประเทศจีนเนี่ยจะเน้นในการดอกบ๊วย แต่ถ้าเกิดประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเน้นดอกซากุระ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีระยะเวลาในการออกดอกซากุระเพียงแค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังมีความหมายลึกซึ้งที่จะอยู่ในความหมายของคำว่าซากุระ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ เข้าไปตามที่โพสต์นี้นะครับ โพสต์โดยคุณฮะมูมูครับ สำหรับโพสต์สุดท้ายในวันนี้นะครับ เป็นโพสต์ของ Incredible ฮ่องกงนะครับ เราไปดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยแม่บ้านฮ่องกงมีสิ่งอะไรที่น่าสนใจมาฝากนะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าประเทศที่เจริญแล้วอย่างฮ่องกงเนี่ยในปัจจุบันยังมีอาชีพรับจ้างสาปแช่งคน เป็นยังไงครับว่ามีอาชีพรับจ้างสาปแช่งคนด้วยที่แน่ๆนะครับ มีวิธีการแล้วก็มีคนไปว่าจ้างจริง ๆ ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยมีคำอยู่สั้นๆครับเป็นภาษากวางตุ้ง บอกเอาไว้ว่าครับว่ารับจ้างแช่งคน พูดคำว่าตาสิวหยันแปลว่ารับจ้างช่างคนนั่นเองนะครับ โพสต์ดีๆนี้โดยคุณแม่บ้านฮ่องกงครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับแต่ละโพสต์ดีๆที่ทางช็อกโกนั้นนำมาเสนอให้กับทุกๆคนได้รับชมกันเป็นประจำนะครับ ที่นี่นะครับ www.chocgo.com เราเป็นสังคมแห่งการให้โอกาสและแบ่งปันคุณค่าร่วมกันนะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ chocgo World Timeline ได้ใหม่ทุกๆวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์สวัสดีครับ